วันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่ทาง Black Canyon ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรม Ice Bucket Challenge นะคะ
การทำ คำท้า Ice Bucket Challenge วันนี้เนี่ย ความจริงอาจจะถือว่าเป็นกระแสที่มาจากต่างประเทศนะฮะแต่ว่าผมก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะอย่างน้อยเราได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อสังคมนะครับแล้วก็คำท้านี่มันค่อนข้างจะฉุกละหุกนิดนึงนะฮะผมได้รับคำท้าจากคุณวิลาสินีนะซึ่งท่านเป็น หัวหน้า ทางด้านฝ่ายการตลาดนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัท Advanced Cold Service หรือ AS นะฮะท่านท้าผมมาผมก็เลยต้องรับคำท้าผมอยากจะขอแสดงความขอบพระคุณนะแล้วก็อยากจะช่วยเหลือกิจการของโรงพยาบาล สวนดอกเชียงใหม่นี้นะฮะโดยการบริจาคเงินสมทบให้จำนวน 100,000 บาทนะครับ ท่านแรกที่ผมจะท้านะฮะในการที่จะทำ Ice Bucket Challenge ท่านต่อไปคือท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วัฒนานาวาเจริญท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ ครับสวัสดีครับผมประวิตร จิตรราพงศ์นะครับวันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาจัดกิจกรรม Ice Bucket Challenge นะฮะ เพื่อที่จะมอบนะฮะปัจจัยหรือเงินนะฮะสมทบทุนจำนวน 100,000 บาทให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกผู้ใช้ในกิจกรรมของโรงพยาบาลต่อไปครับ
ขอบคุณคุณประวิทย์มากนะครับที่ของ Black Canyon นะครับที่มาจัดกิจกรรมที่นี่นะครับ Ice Bucket Challenge นั้นก็เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมครับนะเราสนุกสนานด้วยแล้วก็เราก็สมทบทุนมูลที่โรงพยาบาลสวนดอกด้วยครับขออันนี้เป็นครั้งแรกนะครับนะที่เชียงใหม่ก็เชิญครับพวกทุกท่านนะครับมาช่วยกันบริจาคเข้ามูลที่โรงพยาบาลสวนดอกนะครับเพื่อสร้างศูนย์ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวนะครับครับขอเชิญทุกท่านครับ